สวัสดีครับพี่น้องนะครับผู้รับชมทางช่องหมอลำเสียงไหลในใจแฟนครับช่อง ตามฮอยอารยธรรมนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาอยู่ที่ นะครับบ้านเศรษฐี บ้านเศรษฐีอันเอียงของเศรษฐีนอร์เวย์ นะครับพี่น้องครับบ้านหลังงามงามเป็นตาสะอ่อนครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับซึ่งสิมาตามหา ศิลปินนะครับที่เคยสังกัดอยู่กับทีมงานสนชัย หลายฝ่าหลายปีครับมื้อนี้ มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเลานะครับสะออนในเฮียนเลาล่ะพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เบิ่งนะครับเป็นบ้านไม้ทรงไทยนะครับ เป็นบ้านไม้ทรงไทยพุ่นน่ะ สไตล์แบบไทยประยุกต์แบบฝรั่งจักหน่อยนะครับพี่น้องครับเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ว่าศิลปินท่านนี้ที่เคยอยู่กับทีมงานสนชัยจะเป็นใคร หลายปีแล้วไปย้อนเก่าความย้อน ห้อยความเก่าความหลังกันพี่น้องครับ
เพราะว่า
มาแล้วนะครับพี่น้อง
สีสันเพราะว่าพี่น้องมาลองซีลูกออกแต่ที่แรกแบบ มันเลยเอาชิ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มาเลยเรื่องมาเอาเป่าออกของอันนี้ซะก่อนบ่มีกัน
นะครับมื้อนี้เฮามา
เอา
มา
มาหยัง
เอาคือว่ามาตามติดชีวิตศิลปินดัง
โอ้ชีวิตมื้อนี้เฮามาบ้านโศกแต่
เออ โศกแต่ตำบล
ตำบล หยังก็ล่ะนี่
ตำบลอันนั้นตำบลป้าไว้นางอำเภอบ้านฝาง
ป้าใบนางอำเภอบ้านฝาง
เอาอำเภอบ้านฝางตินี่
ค่ะ
เอานึกว่าแต่แม่นอยู่เขื่อนอุบลรัตน์บ่แม่นตินี่
บ่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เขตอำเภอบ้านฝางนะครับพี่น้องอำเภอบ้านฝางเอานางก่อน
ครับ
เอานั่งติ
เออนาง
นี่ผู้ขาแม่พอบ่ได้แปลงหอดฟันมาแต่อยากอายกล่องข่อยบ่คงจะว่าไปสิมา
โอ้ เออ บ่เป็นหยังดอกจังซี่
ครับ
อันนี้เป็นนักร้องเบอร์แรกอยู่กับอาจารย์สนชัย
นี่
อาจารย์สนชัยเนี่ยเป็นเบอร์แรกที่อาจารย์สนชัยเฮ็ดตั้งแต่
สนชัยโปรโมชั่นนี่
หลายปีแล้วปีพ.ศ. เท่าไหร่
จำบ่ได้มันหลาย
ก็คือหมายถึงว่า
อันแม่ปิดพัดลมให้ผมนะครับมันเข้ากล่อง
วิศวกร
ครับ
นี่คือนักร้องเบอร์แรกนะครับ
ครับ
นี่คือนักร้องเบอร์แรก
72แล้ว 71แล้ว
สำรวยเพชรขอนแก่นแต่ก่อนนี่บทเรียนรักเก่า
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่า
อืม
ถามว่ามื้อนี้เป็นหยังคือเบอร์แรกเบอร์แรกคือยังพี่น้องคือบ่เคยเห็น
อืม
มื้อนี้เฮาก็เลยผ่านมาทางนี้นี่มาเจาะใจ
ครับ
นะครับนี่คือศิลปินนักร้องนะครับนี่คือหน้านักร้อง
ก็ยังคือเก่าอยู่เดะล่ะครับบ่เฒ่าเดะครับเนี่ย
นั่นเห็นบ่
อ้าวมื้อนี้บ่ได้แต่ง
เอา
10 กว่า
ตัวบอก
เออ
ปีแล้วเด้
แล้วค่ะ
จักปีแล้วครับที่เฮ็ดอัลบัม
บ่แม่นสิ 20แล้วตินี่
แม่แต่งตัวมื้อใดแต่ละมื้อคนบ่เชื่อว่าแม่71กันแล้วกันมื้อนี้บ่ทันล้างฮอดหน้า
แต่ผมก็บ่เชื่อเดะนี่
ฟันก็บ่ทันแปรงเด้อลูกแม่
แต่ผมก็บ่เชื่อว่า 71ปีเดะนี่
ฟันก็บ่ทัน
นี่
ยังสาวยังสวยอยู่
แปรง
สมัย
นะครับนี่
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ก่อนนี่ซีดีนี่เฮ็ดซีดีทั้งเฮ็ดเทปคาสเซ็ตนี่
อืม ครับ
แต่เป็นของอาจารย์สนชัยเป็นผู้จัดจำหน่าย
เฮ็ดอยากให้อาจารย์ได้เฮียนอยู่ซื่อๆตอนนั้นอาจารย์ยังบ่ทันมีเฮียน
อืม
แล้วบัดนี้จังซี่บัดที่นี่นักร้องถามว่านักร้องคนนี้อยู่เมืองไทยบ่ไม่อยู่ประเทศนอร์เวย์
อันนี้
อืม
อยู่กับเสี่ยขาวนิติพงษ์พรหมลาย
ครับ อืม
ตะกี้ตะกอนนี่เว้าเลยล่ะเพิ่นเฮ็ดวง อิเล็กโทรนอยู่พุ่น
ดาวลูกไก่คณะดาวลูกไก่
นัก คณะดาวลูกไก่นักร้องนำนี่ก็คือสำรวยเพชรขอนแก่น
ครับ
กับเสือขาว
กับเสี่ยขาวเป็นนักร้องฝ่ายชาย
ครับ
<laughs>
แต่ตอนนี้เพิ่นเป็นโปรดิวเซอร์
ครูเอก
อันนี้เป็นนักร้องนำฝ่ายหญิงเสี่ยขาวเป็นนักร้องนำฝ่ายชายเทิงแต่งโตล่ำเทิงร้อง
อืม อืม
มีหมดครบรูปแบบอยู่เพราะว่าไปอยู่ต่างประเทศเฮาก็ต้องหากินแบบนั้นเนาะ
Yes
ครับ
เพราะว่าเฮาเป็นคนไทย
ไปซอยงานซอยกัน
เฮามักศิลปะภาคพื้นอีสานจังซี่แหมเสี่ยขาวก็เป็นคนอำเภอหนองสองห้อง
ครับ
บ้านหนองแสง แล้วก็เพิ่นก็ไปอยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ก็โดนพอสมควร
โอ้ยเบิ่งอันท้ายคนอาจารย์มันมีของมาฝากที่นี่เพีย
นั่น
อืม
นี่
อาจารย์ไม่อยากมีของมาฝากขอบคุณหลายๆ
นี่เสีย
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณเสี่ยขาว
ขอบคุณเสียขาวนำ
ขอบคุณเสี่ยขาวที่บอกเบอร์แล้วก็บอกว่าเจ๊ใหญ่มาอยู่บ้านแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหตุที่มาอยู่บ้านนี่ก็มาเยี่ยมบ้าน
เกษียณงานแล้วเกษียณงานแล้วมานอนกินเงินเดือนอยู่บ้านเฮา
เกษียณงานแล้ว บัดนี้บ่นอนกินเงินเดือนเด้เนี่ย
โอ้ย70,000กว่าเด้อ
ว่าเป็นธรรมดาเด้เนี่ย
75,000เด้อเงินเดือน
แล้ว ก็ลูกชายอยู่พุ่นอีกสองคน ลูกชายอยู่พุ่นก็มีลูกมีหลานอยู่พุ่นทำงานก็มีแต่เขาส่งเงินเดือนมาให้เกิดมาในชีวิตนี่เพิ่นเป็นนักร้องดังแล้วก็
อืม
ถึงอันนี้เขาเรียกว่า เสียงไม่ให้แต่ใจรัก
อืม
แต่ไม่ได้หากินกับ
เอาม่วนอยู่เจ้าเว้าบาปเพิ่นหลายก็ม่วนอยู่ฟังมาก็ม่วนอยู่
เอา ตะกี้กับพากันบอกจังซี่เด้เนาะ
เสียงบ่ให้แต่ใจรักจั่งใด
เสียงบ่ให้แต่ใจฮักเขาก็วาจั่งซี่แหม่
ใจให้ใจฮัก
เสียงม่วนอยู่
เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปกู้เงินไผมาเฮ็ดเฮาบ่ได้ไปยืมเงินไผมาเฮ็ด
อีหลี เบิ่งก็สิได้เทปเพาะหยังค่ะขายอันคาราซอง
เออ เออ
ขายทอดมันขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ด
เออ อยู่พุ่นเป็นอาชีพรายได้เสริม
อันแม่เป็น เปลี่ยนสัญชาติแม่นบ่ครับเปลี่ยนสัญ
บ่เปลี่ยนค่ะเดี๋ยวนี้แม่ก็อยู่มืออื่นแม่สิไปสแตมป์พาสปอร์ตเพราะว่าทุกๆ3
บ่ได้เปลี่ยนบ่
เดือนต้องไปรายงานตัวฉันเป็นคนนอร์เวย์มาใส่
อ๋อคือปกติแม่สิใช้ชีวิตอยู่พู้นส่วนมาก
แม่น
35 ปีค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้คือพักมาอยู่บ้านคือพักโควิด
มาอยู่บ้านพอติดโควิดก็เลยบ่ได้ไปทางไหนลูก
ติดโควิด มันก็เลยไปบ่ได้
ก็เลยไปบ่ได้
จักปีแล้วครับที่มาอยู่บ้านเรานี่
ย่างเขาปีที่หาแล้วจ้ะ
อ๋อย่างเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ
แต่ว่าบ้านนี่แต่ก่อนนี่อาจารย์สนชัยมาตอนเพิ่นเริ่มบันทึกเสียงตอนแรกๆยังบ่ทันได้เฮ็ดยังบ่ทันได้มีบ้านแบบนี้
อาจารย์กับบ่ท่านมีบ้านคือกัน
แม่นยังบ่ทันได้มี
มาเฮ็ดเทปนำกันอาจารย์ก็มีบ้านหลังงาม
อ่า
ครับ
เฮ็ดอัลบั้มชุดที่2 พอยังต้องซอยต้องการซอยอาจารย์
อืม อืม
อาจารย์จะปลูกเฮียนงามๆก็เลยให้อาจารย์เขียนก่อนล่ำให้อาจารย์ก็เลยได้เฮียนงามค่ะ
เออ เออเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้
อืม
อันนี้ซอยอาจารย์
คือซอยกันไป
ครับ
yes
ครับ
มื้อนี้เฮามาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วเนาะมีโอกาสมาก็สิได้มาเจาะใจว่ามาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้ห้องนอนเพิ่นบ้านเพิ่นมาเฮ็ด
อืม
เดี๋ยวเด้ออาจารย์โทษให้เพิ่นเอาน้ำแข็งมานั่งก่อนเพราะว่า
ขึ้นใหม่นี่ หมดเงินหลายปานใด เออ มันหมดเงินหลายปานใด
งามสวยหรู
บ่ต้องการดอกน้ำแข็งบ่กิน
ที่
บ่ต้องกินบ่
อืม
เอาน้ำเย็นเนาะสัน
ต้องยาก น้ำเย็นก็บ่เป็นหยัง
อันคันว่ากินน้ำแข็งนี่น้ำแร่
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งน้ำแร่เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินบัดนี้เฮาเอาให้มันแล้วก่อนมันสินั่น
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะเอา
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิพาไปเบิ่งสิ่งที่เพิ่นเขาเรียกว่าหาเงินมาได้ก็อยากอยู่สุขสำบายบั้นปลายชีวิตมาสร้างเรือนอยู่นี่แต่ก่อนเพิ่นอยู่นำน้อง
ครับ
ให้น้องเป็นผู้ดูแลบัดนี้เพิ่นกลับมาอยู่บ้านเพิ่นก็เลยมาอยู่มุมนี้
แต่ว่าอันพื้นนี่เด้อค่ะพื้นบ่มักกับปูทับเห็นบ่ลูกเห็นบ่นั่นเห็นบ่เป็นทับื
อ ม
ครัวแต่ก่อนครัวไทยบ่ทันใส่แก๊สถิ่มไปเลยเฮ็ดตั้งหลายบักหลาบักลูกไส้น้อยมาเฮ็ดให้จังถูกใจอันนี้ความสะดวกสบายคือเมืองนอกค่ะเพราะว่าบ่มีความได้ที่ว่าสิคิดแตกต่างกับเมืองนอกเพราะว่าแค่อากาศเท่านั้น
อืม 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 ถูก เออ เออ ครับ อ่ะ
คือว่าในบ้านนี่สะดวกสบายเบิดคือ
อืม
บัดนี้เราจะขึ้นไปเบิ่งได้บัดนี้ขึ้น
เมืองนอก มา
ครับไป
ไปเบิ่ง
เบิ่งห้องน้ำ
พี่น้อง
มาเบิ่ง
ซะก่อนลูกมาไล่เบิ่งห้องน้ำให้เสีย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ไปเบิ่ง
ขาวเบิ่ง
ซะก่อน
ห้องน้ำ
นำแน่
มาเบิ่งก่อนมา
เออไปเบิ่งห้องน้ำซะก่อน
มาเบิ่ง
อันนี้คือห้องน้ำสาวโสดเข้ามาค่ะอาจารย์
ห้องน้ำสาวโสดครับ
สาวโสด
เข้ามาลูกอะไรไปให้บัดนั่นหน่อยเบิ่ง
ห้องน้ำสาวโสด
โอ้
หอมมากนะครับหอมหอมพี่น้อง
ครับเสียขาว
อันนี้แบบเก็บอันกระดงกระดาษเก็บ
โอ้เก็บอยู่เข้าไปห้อง
ค่ะเพราะว่ามัน อันนี้ก็บ่มีบ่มีหยังบ่สะดวกพอสะดวกทุกอย่าง
อืม อืม อืมอืม
ครับ
ค่ะแล้ว
อันนี้ห้องน้ำเอา
เอา สะดวกสะอาดนะครับ
โอ้ อันนี้มันห้องหยังกันนี่ห้อง
ห้อง
อันเดี๋ยวค่อยออกไปห้องข้างนอกซื่อๆวันนี้ไปห้องนอนไปห้องนอนใส่ให้เสียขาวเบิ่งในนี่มา
ออกไปข้างนอก เออ นี่เป็นห้องนอน ห้องนอนสาวโสดป้
ห้องน้ำสาวโส
ห้องน้ำ
า
ดอันปีนึงจังซักปะปูเทียนึงนี่แหละซ้ำนี่แหละเห็นบ่ปีนึงซักเทียนึงเด้นี่
ศิลปินนักร้องศิลปินนักร้อง
ผู้ใดเห็นบ่รูปนักร้อง
อืม
คนละรุ่นนักร้อง
อ๋อบ่ธรรมดา
เออ
ได้กอดฮอด
เด้พี่น้อง
ถ่ายไปถ่ายไป
ทักษิณมันตัวนั้น
ก่อนฮอดทักษิณพู้น
ป้าดโธ่
อุ้ ยเจอแม่ยายที่ด่าเยอะแยะ
เออนี่มาทางนี้บัดที่นี่
บ่ธรรมดา นะครับ
นี่มาทางนี้บัดนี้นี่คือห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัว
70 จักปีก่อนแม่
71เหลืออีก4 เดือนก็ย่างเขา 72ค่ะ
71 พี่น้องเอ๋ย
อืม
แต่ผมก็บ่เชื่อว่าเลา71เดะเดี๋ยวนี้
ว่าย่ามแต่งตัวอยากหัวตัว
เราเต้น
สิ่งบ่ต้อง
เลาคนซิ่งเนาะ
เรามาอยู่ทางนี้เราเป็นไอ้หัวหน้าเต้น
เบิ่ง
อืม
แอโรบิกเด้เนี่ย
อันนี้คือตู้เย็นนะ
อ๋อตู้เย็นก็เพียบพร้อมเด้พี่น้องครับ
เออ
อันนี้ยังเบิดหลายอยากมาเบิ่งตู้แข็งบัดนี้เนี่ย
อืม
อืม
สะสมอาหาร
อยู่ผู้เดียวนี่
ตุนไว้เลยครับ
อ่า
เพราะว่าย่ามแขกไปไทยมาจังบ่ยากอันแต่ว่าคันมาจองๆสิบ่ได้กินหยังดอก
อืม
อื
อืมต้องบอกล่วงหน้าเนาะครับเนาะก็สิมา
ม อ่าโถ
อันนี้ครัวไทยแบบสไตล์อิตาเลียนนะครับสไตล์แบบ
พวก สไตล์ พวกไทย
อันนี้สไตล์ยุโรปข่อยแกะ
ฝรั่งๆ สไตล์
สไตล์
ถิ่ม
ยุโรป
ยุโรป
ครัวไทยแกะถิ่มเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเบิ่งสิเอาให้เบิ่งเห็นบ่มันสิ
อืม
อืม
เก็บของหลายๆ
ครับ
อืม
แล้วก็อยู่นี่เบิ่งดูบัดนี้หม้องจังซี่ก็บ่มีไผหัวเฮามีหยังคันเฮาบ่ดึงออกมาเห็นบ่ค่ะ
อื มอ
โอ้
มันก็สิเป็น
ืม
ไปซื้อมาแต่ไสล่ะเนี่ยจังซี่มันคือมี
สั่งมาแต่เมืองนอกค่ะ
นี่
อ๋อ
อันนี้เห็นบ่ค่ะ
ป้า
พู้นน่ะ
ด
พี่น้อง
เบิ่งสิเปิดไฟ
มาแต่เมืองนอกหมดเลยตินี่
มาจากเมืองนอกสั่งมาอีเกีย เห็นบ่ค่ะ
แล้วเข้ามาส่งจังไดนี่
โอ้ยก็เงินนี่ล่ะ
อ๋อ
เขามาติดตั้งอยู่30,000บักหลามาต่อให้แม่ลูกไส้หน่อยค่ะเป็นผู้มาจัดการให้แม่กษัตริย์บ่ถือแก่เบิ่งดูเห็นบ่
อืม
อืมนี่พี่น้อง
อาจารย์
อืม
อันที่มันเป็นสัดเป็นส่วน
อื
อืมๆครับ
แล้วก็เห็นบ่ตรงนี้
ม
ๆอืมครับ
โอ้ของเมืองไทยเฮานี่บ่มีเด้นี่
แล้วก็ อันนี้คือห่อของดี
โอ
อื้ม
แจกจ่ายแจกนั่นไป
มีหมด
ค่ะแล้วก็มองนี้ก็ ล่ะ
อืม
แนวใส่แนวซอยอันนี้ก็ เบิ้งเสียเอาให้เบิ้งอันนี้บ่มีหยังดอกนี่อันนี้คือเห็นธรรมดานี่เป็นสั้นเดียวเด้ค่ะเบิ่งเบิ่งดีๆแบบนี้เห็นบ่
อืม โอ้
อืม
ป้าด
มีเบิดสุดแนวเพราะว่า
มีเบิดซุแนว
ยายเป็นผู้เฮ็ดอันนั้นนี่
ครับ
แล้วก็ อันนี้ก็เคียงไม้เคียงมือซุ่มอีหยังอยู่ในของใส่มีเบิดซุแนว
อืม
อืม
พู้นล่ะ
มันเก็บของได้หลายแล้วก็
อันเพียบพร้อมบ่พอเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเก่งเฮ็ดอันนี้คือฝาหม้อ
อืม
อันนี้ก็พู้นล่ะ
อืม
เยอะแยะไป
นี่
เห็นบ่
นะครับมื้อนี้เรามาสำรวจเด้เรามาสำรวจ
ค่ะเห็นบ่นี่เตาอบ
อันนี้เตาอบ
โอ
อันนี้ก็ไมโค้รเวฟ
มีเบิดโอ้พี่น้อง
อันนี้ก็เพียเห็นบ่
พู้นน่ะ
บ่อยู่ผู้เดียวเด้อ
อืม
แบบสไตล์อยู่แบบฝรั่งล่ะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าแม่
เอาก็บอกแล้วว่า บ่สงสัย
เราใช้เคยใช้ชีวิตนะครับอยู่
เข้ามาแล้ว
เอามาแล้วบ่ลูก
ต่างประเทศส่วนหลายเนาะ นะครับพี่น้องนะครับโอ้ยเป็นตาสะออน
อืม โอ้ยแนวกินในตู้เลย
พู้นน่ะ ตู้เย็นหม้องนี้ก็เต็มครับ
เต็มเลย
หม้องนี้ก็เต็มครับพี่น้องครับเป็นตาสะออน
ครับ นี่คือความสุขบั้นปลายเนาะ
นะครับ ความสุขบั้นปลายชีวิต
ใส่ไวน์อยู่ไสเบิ่งดูไวน์มีบ่นั่นไวน์
เขามาแม่อ้วนเขามาสักก่อนลูก
เออไวน์อยู่ไส
จักบาทอันค่าของเพิ่นเขามา
นี่ล่ะผมก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะนะครับเฮ็ดแบบสไตล์ฝรั่งแต่ว่าหาเงินอยู่
เออ
ค่าของเพิ่นจักบาทอาจารย์ผู้เพิ่นใจ
หาเงินอยู่
หาเงินอยู่
ก่อนลำใหญ่เขามาสักก่อนจัก
อืม
อืม
บาท
อืม
80 บาทติ
นะครับเปิดตู้มาเบิ่งใหม่กันนะ พู้นน่ะพี่น้องอาหารเสบียงครับเต็ม
เออ
เต็มหมดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ขวดหยังน้อนี่ขวดนม
เพิ่นเอาอัน เพิ่นเอาอันนั้นก่อนละ
ขวดนมไม่ส้มติ
ขวดนมขวดนม
โอ้ขวดข้าวสาร
พวกข้าวสารข้าวสาร
ข้าวสารคือใส่อ๋อกันมอดจั่งซี้บ่
เอาเอาโคซาเทออกก่อนเอาอันนั้นเอาไปเลยลูก
นม
กันมอดจั่งซี้บ่ครับแม่
เดี๋ยวเอาหน่อยนึง
อืมนะครับดีๆๆบ้านเราพู้นน่ะครัวแบบอีสานบ้านเราก็มีเด้พี่น้องครับบ่แม่นว่ามีแต่ครัวไทยเดะ
อืม
ขอบคุณหลายๆ
ครัวอีสาน
ครัวอีสานบ้านเราก็มี
อันนี้ครัวยุโรปติ
เอออันนั้นครัวอีสานบ้านนอก
ครัวอีสานบ้านเฮาเนาะย่างปิ้งอยู่ทางนั้น
เออ เออปิ้งย่างอยู่ทางนั้น
เออปิ้งย่างอยู่ทางครัวอีสานบ้านเฮาอยู่ทางนอกก็มี
เดี๋ยวเด้อ อัน
อืม
อันนี้น่ะอันนี้เป็นเรือนต่อกันครับพี่น้องต่อ
เอ๊ะมันอะไรยังก็ได้ อันเบิ่งดูอันมื้อนี้คั่นส้มผักแล้วเทเขาออกเห็นบ่ค่ะ อันนั่นเด้อันส้มผักจังหน่อยมันก็สิเต็มเห็นบ่เฮ็ดเวียกซั่นเด้มื้อนี้
อ๋อ อืม อันนี้คือจั่งได้เอาใส่ขวดนมไว้ซี้แหม
เพราะว่า
กันมอดบ่
มันกันมอดเพราะว่าอันผู้แม่ก็กินนมเป็นจอนร่อนแต่
อ๋อ
ป้าโธ่
อ๋อ
กินเป็นย้อนอันน้องแม่ก็ไปหาเอาเองเด้
อ๋อ
มาขึ้นมาลูก
แม่ไปหาไสเอาเอง
เอาซั่นบ่สิ
ทั้งผู้
ป้า
ไปเกี่ยวข้าวปีกายเก้ามา
อันนี้เป็นบ้านผู้ใดครับบ้านพี่น้องกันแม่นบ่ครับอ๋อ
บ้านน้องสาว ไอ้ตะกี้ยายก็อยู่พุ่นล่ะค่ะ
ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
อืม
สะออนเรือนงาม
ผู้ใดมาเฮ็ดมาปัดมากวาดซอยมันก็บ่
อาจารย์เชี่ยวบ่ได้2 อาทิตย์แล้วบ่ขึ้นมาถึงบ้าน
อ๋อ
นี่ล่ะลูกนี่ห้องนอนลูกไส้ไง
สวยสวยสวย
อันนี้ยังเขานอนอยู่นี่กับแปรงซะเดี๋ยวแม่เปิดไฟ นี่
อ๋อ
แปรงฟันอยู่นี่เลยในตัว
มีห้องน้ำ
โรงแรมดังไหนก็อย่างนั้นแหละ
เป็นโรงแรมนะ
โอ้แปรงฟันในตัวอยู่นี่
ค่ะ คุณหนังไฟเห็นบ่จ้ะ
สวยสวย สวยสวย
นี่ลูกไส้น้อยมากนี่คือเขาบ่ไปแล้วอันเขาบ่ทันมาเอาไปซัก นี่ก็คือกันค่ะอาจารย์เห็นบ่
อืม
อื
ครับ
นี่แปรงฟันอยู่นี่เห็นบ่ค่ะ
ม อื
อืม
ม
บ่ต้องลงไปวันนี้ห้องน้ำเพิ่นก็มีอยู่ตารางเพิ่นข้างบน2
ครับ
อาทิตย์แล้วเด้นี่ว่าขึ้นมาถูบ้าน
เออทางนี้ก็มีบันไดขึ้นทางนี้เนาะ
นี่ค่ะแล้วก็ออกไปนี่
อืม
ว่าได้ถู2 อาทิตย์แล้ว
อืม
เกิดความขี้คร้าน
เออ
อ๋อ
อาตมาจ้างคนมาล้างหน้าต่างล้างอันปีละ13,000ค่ะ
อืม ห้องน้ำนี่ก็ใส่นำกันอยู่นี่ห้องนึง
บอกค่ะเอานี้เห็นไหมมาเบิ่ง
ผู้ใดมาเฮ็ดให้ล่ะหลังนี้
กะสร้างเพิ่นก็ออกจากปากเจคือเก่าล่ะ
อืมจ้างหลายปานใดหมด
อืม
โอ้ยหลายแสน ตอนนั้น
แต่อะไรเป็นนำเฮา
แม่น้องเฮาหมด
แต่ว่านั่นค่าสร้างหลายแสน
ค่าจ้างสร้างว่ามันหา6 แสนพุ่นติค่ะ
อื
อืม
ม สวย
หมดหลายล้าน
อืมอืม
จ้ะแต่ว่าบ่ได้อยู่แต่อันนำอันเฮามันอยู่นำ เนี่ยเกาหลีอยู่เบิดสุเนี่ยประจำ
อืมอืม
อืม ครับอ่ะ
เห็นบ่นี่ลูกว่าสะดวกสบายบ่
ครับสะดวกสบาย
เพราะว่าเห็นบ่ยามเพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่นก็สิแปรงฟัน
อืม
อยู่นี่
อันนี้บ่ได้มีอิหยังแม่นบ่ครับ
อันตะกี้ยายว่าสิเฮ็ดตู้เสื้อผ้าบัดนี้บ่จำเป็น
อ๋อเป็นอันนี้ไว้ อ๋อ
เพราะว่าโดนๆลูกก็จังมากอะนี่เดี๋ยวแนวหอยก็มี
ครับ ส่วนมากเพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่พู้นแม่นบ่ครับ
เพิ่นใช้ชีวิตอยู่พุ่นแล้วเพิ่นยามเพิ่นมากอะ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจหยังครับอยู่พู้น
โอ้ยเพิ่นก็ทำงานเพิ่นก็เด็กน้อยอยู่ก็จังยายแต่ก่อนยายก็ทำงานยายก็มานอนกินเงินเดือนอยู่บ้านเฮาเดือนนี้เดือนได้เดือนละหาลางเดือนก็75,000 73,000แล้วต้องเงินเดือนบาทเฮาแข็งเฮาอ่อนค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ว่ายายก็พอตัวของยายอยู่ได้
ครับครับ
ก็บ่ได้เดือดร้อนนำผู้ใด
โอ้ 70,000ก็โอ้ยถือว่าหลายโพดแล้วครับ70,000ก็ได้
70,000กว่าค่ะ
อืม
โอ้ นี่
นี่นะพี่น้องเนาะนะครับพาพี่น้องมา
อืม
ตามติด
ตามติดชีวิต
ชีวิตศิลปินครับ
ตามติดชีวิตศิลปินต่างแดน
เออ
นี่แหละ
อันนั้นงานอดิเรกซื่อๆดอกค่ะอาจารย์
ชีวิตต่างแดน
อืม อ๋อกินคอลลาเจนนำบ่ครับแม่
อันกินค่ะ
ตอน
เพราะ
อันนี้
นี้ก็กินอยู่แม่นบ่
เป็นกิฟฟารีนนี่เด้ขวดปัญญา1,200นี่เด้เพราะน้ำมัน นี่เด้ ขวดละ1,200
อ๋อ
อ่ะ อันนี้ก็คือห้อง
อันของอยู่ในตู้เบิ่งได้เป็นไม่ได้กิฟฟารีนทั้งนั้นตัวเห็นบ่นี่
บ่
ซองเบิ่งนี่
อ๋อใช้แต่ของกิฟฟารีนแบรนด์เนมอย่างดีเหมือนตัวนี้
อันนี้ก็คือห้อง รับแขก
เห็นบ่ อันนี้ก็
โฆษณาให้เพิ่นพร้อมนี่เอ้า
ค่ะของกิฟฟารีนเบิดนี่เห็นบ่ค่ะ
อ
มา
ซุ่มืเยียวเยอกิฟฟารีนหมด
ม ครับ
มาแบบที่นี่
อ้าวโอเคครับพี่น้องมาที่นี่
มื้อนี้เขาก็ได้ไม่มีโอกาสมานั่งแล้วล่ะ
ครับ
โดนโดนแล้วมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งความสำเร็จ
อันบ่กินโต๊ะพุ่นติเข่ากินโต๊ะนี่ติ
บ่กินพุ่นละแต่สิเน้นนั่งซะก่อนนั่งโต๊ะ
อ๋อนางสะก่อนติ
อันนี้ก็คือ
โอ้ยผู้ขาก็ อันบ่ได้อันนั้นเนาะสิเว้าไปก็ได้
นี่คือความสำเร็จ
ครับ
ของคนต่างแดน
อันเพียงแค่ว่ามือผู้ขาแต่งตัวเนี่ยว่า
นี่แหละเขาเรียกว่า
บัด
เขาบอกว่ามาย่ามนี่ก็มาเบิ่งคือเก่าว่ามันสิ
เพราะว่ามื้อนี้
เปลี่ยนแปลงไปจังได
ท่านกับท่านแปลง
เออ
มาตั้งแต่มื้อเช้าเฮียไซเฮียไซไปเต้น
ครับ อ่ะอันนี้คือโต๊ะรับแขกนะครับมุมหนึ่งของบ้านเจใหญ่สำรวยเพชรขอนแก่นนะครับนักร้องศิลปินต่างแดนจากวงดาวลูกไก่
อืม
อดีตย้อนอดีตนะครับกับเสี่ยขาวเสี่ยขาวก็เลิกล่าไปแล้วในเรื่องนี้
ค่ะ ต่างคนก็ต่างมีธุรกิจไผมัน
แต่ เพราะว่ามันอายุของเขามันเกินวัยที่จะต้องมาเฮ็ดแบบนี้แล้วแต่ก็ความม่วนซื่นก็มีอยู่เก่า
ค่ะ แต่ว่าเก็บไปเกี่ยวเขาอยู่ค่ะปีที่แล้วก็ไปเก้ามือปีนี้ลุยน้ำบ่ไหวก็เลยไป4
อืม
มื้อ
อืม
ไปบ่เอาเงินเด้อค่ะไปเอาเขาแต่ว่าเขาเนี่ยอืดซ่าบ่ได้ไปเกี่ยวเพิ่นก็เอามาให้เต็มอยู่บ่อึด
อืม อืม
อืม
เขา
ครับเอา
พยายามไปหาผู้นั้นผู้นี้ก็
สรุปบัดที่นี้เฮาสิฝากสิ่งนี้ไปฮอดเสี่ยขาวได้บัดที่นี้ก็ได้มีโอกาสมาแล้ว ก็
มาพักบ้านเย็นเด้อน้องเด้อ
เออแม่นแม่น
อันบอกอาจารย์บอกเพิ่นว่าสะดวกสบายโพดบ่มีผู้ใดไปกวน
เออ แต่
คือโรงแรมนี่ล่ะบอกเล่า
ของบ้านเสี่ยขาวเนี่ยเพิ่นก็มีเพิ่นบ่ได้มาอยู่คือกัน แต่ว่าเพิ่นก็มีจ้างคนไปเฮ็ดทุกมื้อไปปัดไปกวาดทุกมื้อต้องลงเวลาให้จ้างเงินเดือนให้เสี่ยขาวเพิ่นก็เฮ็ดเพราะว่าในจิตใจของคนไปอยู่ต่างแดนเนี่ยไม่ชอบสกปรก
อืม
ชอบสะอาดแบบเนี้ย
อันนี้ธรรมดาเลยนี่อาจารย์บ่ได้ถูมา2
เออเข้าใจ
อาทิตย์แล้วเด้
นั่นล่ะแต่ว่าบ้านเสี่ยขาวเนี่ยก็เพิ่นมักสวยมักงามเนาะบ้านต้นไม้ต้นไหลเพิ่นนั่น
อันนั้นบ่เกี่ยวกัน
ครับ
อันเบิ่งผักที่สันน่ะเปียงอยู่ข้างหัวนี่
อืม
งามคือหยังนี่ไปถ่ายเอาในเด้อลูกเด้อ
อันเข้าใจอยู่ เอา
ครับ
เป็นว่ามื้อนี้เฮาได้มาพ้อแล้วมาเยี่ยมมายามศิลปินดังเบอร์แรกของอาจารย์สนชัยฝากไว้เนี่ยก็แล้วกันเด้อ
อืม ครับ
นะครับผู้ใดเบิ่งช่องทาง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube
ตอนนั้นจักปีคืออาจารย์เดี๋ยวนี้72 71 เหลืออีก4 เดือนเดียว
ตอนนี้ 65ปีแล้วเด้เนี่ย
ก็จังว่า <laughs> ก็เบิ่งเด้อเปียง
65 65ปีแล้ว
ตั้งแต่เป็นเต้นหน่อยๆอยู่พุ่นเห็นบ่ตอนนี้ก็เหลืออีกเบิ่ง
เออตะกี้ยังบ่ทันนั้นนะ อืม
เดือนเมษานี่แม่ลูกแม่ก็ย่างของครั้งที่สอง
อ
เออ
72
ืมครับ
672เออนะครับ
เดือนเมษาพอดี
เอาฝากไว้แน่ก็แล้วกันฝากอวยพรปีใหม่ให้
อืมครับ
FC เฮาที่เบิ่งแน่นั่นอยู่คนอยู่ต่างประเทศน้ำเสียขาวเบิ่งนำแน่นั่น
อาลืมเด้อมื้อนี้แม่บ่ได้ล้างฮอนหน้าบ่ได้แปรงฮอนฟันแต่มื้อเช้านี้ <laughs> ข้าเฮ็ดเวียก
<laughs> มื้อนี้มาจู่โจมพี่น้อง มาจู่โจมมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเพิ่นสิเป็นแบบใด
เบิ่งรถคันน้อยๆอีบ่เงินซื้อมัน
แต่ก็ แต่สภาพเพิ่นก็ยังคือเก่า
<laughs>
อืม
เออมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ผิดหวัง ที่เพิ่นยังคงความงามไว้คือเก่า
โอ้สาธุสาธุยังว่ามื้อนี้เสียเปรียบคักๆคือ
ครับ
อืม
บ่นัดล่วงหน้าสิได้แต่งตัวโก้ๆแน่หวะ
เออบ่นัดเฮามาจู่โจมจังซี่แหละสิได้รู้ธาตุแท้ของคนบุคลิกของคนว่าเปลี่ยนแปลงแบบใด
เออ
ก็ยังเหมือนเดิมมื้อนี้
ครับ
มาจู่โจมอีหลีเด้บ่ได้โทรมาเด้
อืม
บ่ได้โทรมาเลยปฏิว่าเตรียมกันมาก่อนบ่ปฏิว่านั่น
ยังว่าเบิด อันเบิ่งตั้งมื้อเช้าบ่ได้ว่างเพราะหยังเพราะคั้นส้มผักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เออ เออ
เฮ็ดว่าซั่น
ครับ เอาเป็นว่า คลิปหน้าพ้อกันใหม่มาเล่นกันใหม่ยังมากินกันใหม่
ครับ ครับอ้าว
คลิปนี้โอเค สวัสดีโชคดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ
ก็ดีใจที่อาจารย์มาเยี่ยมมายามเด้อนึกว่า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ